พี่บอกเองว่า 3 ตันพอผมบอกแล้วว่าพอแล้ว 3 ตันน้อยเลย
บอกว่าเอามาแต่10 บาทอยากถึง
หมดแล้วหอยแต่คนยังไม่หมด
คนยังไม่หมด
คนจะไม่หมด
เสาร์หน้ามาเยอะกว่านี้หน่อยนะ ได้ค่ะ เอามาคันรถ10 ล้อ
3 ตัน 7เอง หมดแล้วพี่เขาบอกว่าให้มา test
10 บาท ลูกค้าไม่ได้อีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวรอเจอกันเสาร์หน้าค่ะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
ตอนนี้จะมีหอยแมลงภู่นะคะ จากแม่กลองอะค่ะ มาที่นี่ขายที่ร้านพี่ญาคนรุมนะคะเพื่อนๆมาแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ มาทั้งหมด 3 ตันนะคะ
เอา3 โลเดี๋ยวดูก่อน ให้ใครวิ่งมา เออเนี่ยแต่ว่ามันต้องต่อแถวไงเขายังไม่ได้อาบน้ำเลยด้วย โอ้ถุง5 โล แล้วก็เอาถุง3 โลอีกถุง ถ้าอาบน้ำโล ให้มีมา
เลย
เอาถุงละ3 โลเลยสองถุง งงว่า3 โล2 ถุง
เนี่ยเหลือเท่านี้แล้วนะคะ
โลค่ะสี่ถุงใช่เนี่ยแล้วก็สาม
ผมงง
ไอ้โล2 ถุงลูก
นี่
เนี่ย200นะ อ่ะตังค์ไปก่อนเลยเนี่ย200 4 โลถูกเอ้ยถูกว่า
ป้าไม่เอาไปถุงนี้ไปเลยแล้วป้าไม่แบ่งไง
มันไม่มีกิโลดิ
มันช้า ป้าให้นะ3 โลก็2 โล
ได้3 โล2 ถุงขอโทษที
อยากขายหมดหรอป้า
ขอโทษทีนะ
ป้าไปอยู่
ป้า ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ไปติดตามรถมาตรงนี้ ข้าวรถไป
แน่นะ ได้ตู้นะอยู่เย็นได้นะ เลยไม่อะไรเลย
คือตอนนี้คนมารอต่อคิวเยอะมากๆเลยนะคะ โลละ 10 บาทค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซื้อทีละคนหลายถุงเลยค่ะ เพราะว่ากิโลละ 10 บาทนะคะ
หนูฝากแป๊บนึงนะ
อืม โอ้ตอนนี้คือคนเต็มเลยนะคะแถวยาวมาก แถวยาวไปถึงข้างในเลยนะคะ
เสาร์นี้ใครมาไม่ทันนะครับเสาร์ที่16สิงหาใครมาไม่ทันก็ รอพบกันวันเสาร์ที่30และอาทิตย์ที่31นะครับ เจอกันแน่นอนครับ หอยแมลงภู่10 บาทถูก
พรุ่งนี้ไม่ทันใช่ไหมพี่พรุ่งนี้ไม่มีใช่ไหมมีปะ
ไม่มีมาเสาร์กับอาทิตย์หน้า
อ๋อเสาร์อาทิตย์หน้า
อาทิตย์นี้ขายที่
ถ้าซื้อแบบ80 โล100 โลนี้ได้
ได้
ไม่ต้องต่อแถว อ๋อหรือว่าต้องต่อ
ไม่ ถ้าจะยกกระสอบก็ยกได้แต่ว่ามันก็อาจจะแบบ มีแบบเขาเรียกอะไรแบบ หอยไม่มีเนื้อบ้างอะไรบ้างแต่คือเราตักอย่างเงี้ยเขาคัดออกไง
อ๋อเขาคัดออกให้
แต่ถ้าไม่รอยกไปเลยเขาก็ขายได้ แต่มันก็มีไม่เยอะหรอก
ได้ไหมไม่ต้องใส่ถุง
80 โล เอ๊ะ
แต่หนูไปพาลูกไปกินข้าวก่อนนะ
ได้เดี๋ยวจะตั้ง
ว่ายกกระสอบมาง่ายกว่า
อืม
100 คิวไม่ได้
อืม
ไม่ยกเหมาไปเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ให้ไปยืนหัว แต่ให้ยืนหัวข้างในมากกว่าเดี๋ยวรถ รถพ่วง
ไม่ก็เป็น ลูกค้าตรงนี้เข้ามาตรงนี้เลย
ใช่
บอกลูกค้าให้เข้าไปตรงนี้เลย
ถ้าพี่ตักข้างหน้าขายลูกค้าข้างหลังใช่ไหม
อะไรนะคะ
ขายลูกค้า
ให้ลูกค้าไปยืนข้างหลังเลยไหม พอคนรู้ปุ๊บมากันเต็มเลย
ใช่ มาเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวที่ผ่า
พี่บอกเองว่า ถ้าสามตันพอผมบอกแล้วว่าพอแล้ว สามตันน้อยเลย
เอาก็ผมบอกว่าเอามา sample ดูก่อน
รุ่นนี้ไม่มี sample นี่เอา ดูอย่างเงี้ย พรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้อยู่อะไรกิน
โลละ10 บาทค่ะ
น่าจะไม้เต็ม
ตัวใหญ่อะป้า ตัวใหญ่กว่าหอยกับผมนั่นแหละ
10 บาทพี่อา
หมด หมดแล้วหอยแต่คนยังไม่หมด
คนยังไม่หมด
คนจะไม่หมด
เสาร์หน้ามาเยอะกว่านี้หน่อยนะ ได้ค่ะ เอามาคันรถ10 ล้อ เขาบอกว่า3 คัน
ใช่ลูกค้าไม่มานะพี่
ปะโท หมด3 คันวันนี้ไม่ถึงเที่ยงเที่ยงเลยไปเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะทุกคน
ได้ยังเยอะอยู่เลยครับ
นี่นะคะ หมดแล้ว
จัดเต็มระบบครับผมจัดเต็มระบบเลย
เหลือแค่นี้ค่ะ
ต้อง
11 โมง
อาทิตย์หน้าโซนนู้นดีกว่า ตรงนี้มัน
ไม่ตรงเยอะอยู่ไม่ตรงโน้นตรงเนี้ยตลาดว่างตรงน้ำหนาว
คุณก็หลังไม่ได้ขอข่าวล่าเข้ามา
หมดเกลี้ยงนะคะ
หมดพี่เขาบอกว่าให้มาเทส
10 บาท ลูกค้าไม่ได้อีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเสาร์หน้าค่ะ
วันเสาร์หน้ากลับมาเลย ตีแล้ว
คุณป้าได้ คุณป้าคนสุดท้าย
ได้ไหม
คุณป้าได้คนสุดท้ายเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะคุณป้า5 โล